ปีไปเยอะขึ้นไปอยู่ทั้งพูน มันจะเกิดนะ มันมาคิดที่มันนี่มดพออยู่กูเนี่ย โอ้ยสิบอกข้าวบอกขามเนี่ย
ผมไปอยู่ตรงบูน่ะผม อีม่อนมาเกิดอยู่นี่ ม่อนมาเกิดอยู่บ้านหนองแสงนี่ม่อนน่ะ
แม่นบ่
เกิดที่นี่เบิดทุกคนนั่นล่ะ
เออตอนก็เกิดอยู่นี่ล่ะแต่ว่าไปอยู่ตรงบูน่ะผมน้อยๆอยู่ม่อนท่านได้เกิด
อุ้มมันโอ้ต้องเอาไฟขึ้นมาอยู่ทั้งผู้น่ะ
บ่แล้ว
มันต้องอีมุ่น ข้ามึงมาบ่แล้ว
ใส่รถโย่ตัวโย่ขึ้นไป
ผมไปอยู่ตรงผู้
มันจะเกิดไหมยังอุ้มเลย
บ่แม่นเขาลงมาอยู่ตรงผู้แล้วไอ้ม่อนค่อยลงมาอยู่บ้านหนองแสงแล้วไอ้ม่อนค่อยเกิด
แสดงว่ามึงบ่ได้ไง
เออก็
มันจะเกิด
เออ2-3 ขวบนี่ละ
บ่ถึงวันนั้น
เออ
ยังกินนมยังน้อยๆอยู่บ่ได้ย่างเป็น
ผู้เฒ่ามันลืมความ
อุ้มขวมห้อมมันทำให้อินไปไว้ขวมผู้น้อยๆอุ้มขวมมันห้อมผู้ทำให้อินน่ะ
ม่อนท่านได้เคย
อยู่ใช่อยู่ขึ้นไป
เพราะว่าอย่างบ่ม่อนเกิดอะผมจำความได้แล้ว เพราะว่าผมอยู่นี่ผมจำได้เมื่อไอ้ม่อนเกิดผมเป็นแดนเด่นอยู่ทางเฮือนแม่ตัวน้อย บอกว่าเอาเนาะอันแม่มึงออกน้องเอาเด้อผมว่าเขาเจ้าบอก ผมยังจำความได้อยู่ เพราะว่ากลับมาอยู่นี่แล้ว แล้วก็ ตอนไปอยู่ตรงผู้นั่นนะ ผมยังน้อยๆอยู่ที่จำความได้บ่หยังดอกนี่เด้อันลมใส่ต่อมันนั่น อยู่แก้มผมนี่
เนี่ย เด้หน่อยๆเพราะว่า บ่หลงเขาลืม
นั่นน่ะผู้เฒ่า
มันจะเกิดเลยบ่ มันออกไฟดีบ่ดีมันดีบ่ดี
เจ้าออกอีม่อนแล้วเจ้าบ่ได้ไปขึ้นผู้วันบ่แม่
บ่ได้ขึ้นผู้
เออ เพราะว่ามีม่อนน่ะ มาอยู่แล้วมาอยู่บ้านหนองแสงมาอยู่บ้านอ่าวแล้ว มีม่อนน่ะนะ
ไอ้ม่อนนี่มันอยู่ดีอยู่บ่
อยู่อีม่อนอยู่บ้านอ่าวแล้ว
ตามนี่ มาอยู่นี่มาเที่ยวที่บ่งนี้ มันขายนี่บักตาม เกิด มาอยู่นี่ โอ้ยว่าบักตามเกิด
บักตามเกิดตอนเฮ็ดเฮือนปูน อีม่อนเกิดตอนตั้งแต่เป็นเฮือนไม้
บ่
ตั้งแต่ทีวีขาวดำพุ่น
บ่
บ่ล่ะ
แสดงว่ามึงหลง
เจ้าอะละหลงอ่ะ
กูบ่หลง
<laughs> กูบ่หลงว่าซั่นว่า
ปี30กูบ่หลง ปี30นี่ บักตาม
กะบักตามอยู่ตอนนั้นก็หัวตะตีโค้งหลังคาเฮียนปูนถ้าได้แล้วถ้าได้แอมฝาอยู่บักตามเกิดอะนะ
หมอยังอยู่อนามัยหนองแสงเรามาเฝ้าก่อนกูก็ซื้อกูซื้อเบียร์ซื้อเหล้ามาซื้อเหล้ากิน
เออ
อีเมลมันเก็บทองกลางคืนออกกลางคืน
เออ
เฝ้าอยู่กลางคืนนั่นเอาพอบักตามอ่ะ
เออ
อยู่ขั้วมันไม่ใช่อะไรมันต้องขั้วว่าเห็นไหม มองออกก็หั่นน่ะ บักตาม
ตะกี้เห็นไอ้แอมปูน ตอนบักตามเกิดอะ ยายแมวอยู่หั่นน่ะ พวกเจ้าไปหาตัดอ้อย ผมอยู่กับยายแมวหั่นน่ะ
เออ โอ้โห อีแมวน้อยๆ หั่นน่ะ
เออ
ว่ามันเฮียนปูนเด้อ
เฮียนปูนก็ตีโค้งแล้ว แต่ทันได้แอมฝา เฮียนเฮ็ดทันได้แล้ว ตอนยายแมวเขาไฟก็ยังฮู้อยู่ ยังได้เบิ่งอยู่
บ่เฮียนใหม่บ่
บ่ เฮียนปูนแล้ว เถียงกับผู้เฒ่า เถียงความเก่าความหลัง
ปี 30 บักตามมาปี 30 อีมนต์ อีมนต์บักตามคนละปีเด้
เออ กะอีมนต์ตั้งแต่เกิดแต่อยู่เฮือนไม้ แต่กี้เฮือนเฮาเป็นไม้เนาะแม่เนาะ
การเถียงกับเรา เถียงกับบ่สู้
เราก็เดี๋ยวเอาแต่ความจำแล้วเด้อ
ตั้งแต่ลูกกันซุมใหญ่ก็ยังเจอปีเกิดเขาบ่ได้
ฮะ
นี่แม่มึงซุมใหญ่เขาเกิดปีเกิดเขาได้ ซุมเขาเกิดก่อน ยังสูงสู้กูบ่ได้ซ้ำ ซุมเขาเกิดก่อน อีแมว พ.ศ. บอกกู พ.ศ. เท่าไหร่ยังบ่ฮู้เลย
ลูกชายเกิด พ.ศ. ใดแม่ <laughs> หายไวๆ ครับผม ขอบคุณครับ อ้าว พี่หลวงนะครับผม สวัสดีครับ
12
กำลังเถียงกับผู้เฒ่าอยู่
โอ้โห พ.ศ. 12 อีแมว 14
นี่เลยปิ้งปลาปิ้งไก่ครับ
อันเหลี่ยม 16
แอดมาออกกำลังกายยามเช้ากันเตอค่ะ ว่าซั่นฮะ ยังอยู่ <laughs> กดแล้ว ไปแล้วเด้อ ว่าซั่นนะครับผม หายไวๆ เด้อครับผม ครับผม ขอบคุณครับ กำลังเถียงกับเพิ่น
เอา คือว่าได้แหวนทอง คือบ่เห็นใส่
ฮะ บ่ ย่านเจ้า